ใบตองสอนเด็ก Channel
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสามสาว
แครอทค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวอารีรัตน์อุ้มบุญ รหัสนักศึกษา 2006
ค่ะ ดิฉันนางสาวชลพรสบทรหัสนักศึกษา 2019 ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาววัชราภรณ์สอนสมนึก รหัสนักศึกษา 2024 ค่ะ
O N E 1 1 1 C W O 2 T H R E E C F O U R 4 4 4 4 F I V E 5 5 5 5
สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะคุณครู
ๆ ค่ะ ก็วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมวันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆทำวาดรูประบายสีนะคะ แต่ว่าก่อนที่คุณครูจะพาไปทำกิจกรรมนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลงก่อน โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคค่ะครู
สำหรับเพลงที่เราจะเต้นในวันนี้นะคะ ชื่อเพลงว่าผลไม้ไทย นักเรียนมาเต้นตามคุณครูกันเลยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ไปกันเลย ดูสิผลไม้ไทยมีลำไยและส้มโอมะละกอและแตงโมผลโตโตมีมากมาย มีไว้ขายและรับประทาน มีไว้ขายและรับประทาน ลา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  ดูสิผลไม้ไทยมีลำไยและส้มโอมะละกอและแตงโมผลโตโตมีมากมาย มีไว้ขายและรับประทาน มีไว้ขายและรับประทาน ลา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  นะคะ เราก็มาเรียนเรื่องสีกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปวาดรูประบายสีนะคะ ไปกันเลย เด็กๆเห็นไหมคะว่ารูปแรกนะคะ เป็นรูปสตรอเบอรี่ เด็กๆคิดว่ารูปสตรอเบอรี่มีสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงค่ะ
เก่งมากค่ะ สีแดงภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
สีแดงนะคะ สีแดงภาษาอังกฤษว่า red สีแดงค่ะ
ค่ะ red สีแดง
พูดตามคุณครูนะคะ red
red red สี
สีแดง
สีแดง
โอเคค่ะ ต่อมานะคะ สมมติว่าเป็นดวงอาทิตย์เนาะ ดวงอาทิตย์มีสีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองค่ะ
สีเหลือง สีเหลืองภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
อืม
ติ๊กตักติ๊กตัก สีเหลืองภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่า yellow นะคะ แต่อ่านตามคุณครูค่ะ
Yellow.
Yellow.
โอเค ต่อไปเป็นรูปการ์ตูนนะคะ การ์ตูนรูปนี้มีสีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าภาษาอังกฤษอ่านว่า sky blue อ่านตามคุณครูนะคะ
Sky blue.
โอเค ต่อไป ค่ะสำหรับรูปนี้นะคะ เป็นรูปกระเป๋านะคะ กระเป๋าสีนี้คือสีอะไรเอ่ย
สีชมพูค่ะ
ค่ะ
สีชมพูภาษาอังกฤษอ่านว่า pink อ่านตามคุณครูค่ะ
Pink
โอเค เก่งมากค่ะ ค่ะ รูปต่อไปนะคะ เป็นรูปองุ่นองุ่นมีสีอะไรคะ
สีม่วงค่ะ
เก่งมากค่ะ สีม่วงภาษาอังกฤษอ่านว่ายังไงเอ่ย
หนูรู้ค่ะ
อ่านว่ายังไงคะ
Purple ค่ะ
เก่งมากค่ะ น้องแมว น้องแมวอ่านออกไหมคะว่ามันอ่านว่ายังไง
ไม่ค่ะ
อ่านตามคุณครูนะคะ Purple
Purple
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปเสื้อเด็กๆเห็นรูปเสื้อเป็นสีอะไรเอ่ย
สีดำค่ะ
สีดำภาษาอังกฤษอ่านว่ายังไงคะ น้องแมวอ่านออกไหมคะน้องแมว
ไม่ออกค่ะคุณครู
ฟังนะคะ สีดำภาษาอังกฤษอ่านว่า black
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 พูดตามคุณครูนะคะ black สีดำ
Black สีดำ
โอเคค่ะสำหรับรูปอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่ารูปอะไรคะน้องแมว
กบค่ะ
รูปกบใช่หรือเปล่า น้องใบตองรู้ไหมคะว่ารูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย
รูปกบสีเขียวค่ะ
รูปกบเก่งมากค่ะ อันนี้รูปกบนะคะ สีเขียวภาษาอังกฤษอ่านว่า green
Green สีเขียว
Green
อ่านตามคุณครูนะคะ green สีเขียว
Green
Green สีเขียว
เก่งมากค่ะ ส่วนรูปต่อไปนะคะ เป็นรูปส้ม รูปส้มนี้มีสีอะไรเอ่ย
สีส้มค่ะ
สีส้มค่ะ
เก่งมากค่ะ สีส้มภาษาอังกฤษอ่านว่า สีส้มภาษาอังกฤษอ่านว่า orange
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 ค่ะ มาค่ะ รูปต่อไปนะคะ เป็นรูปกระเป๋านักเรียนเห็นเป็นสีอะไรคะ
สีน้ำตาล
ค่ะ
สีน้ำตาลภาษาอังกฤษอ่านว่า brown
Brown
อ่านตามครูอีกครั้งนะคะ brown สีน้ำตาล
Brown
สีน้ำตาล
แล้วก็ดูรูปสุดท้ายกันเลยนะคะ รูปสุดท้ายนักเรียนเห็นเป็นสัตว์อะไรเอ่ย
กระต่ายค่ะ
กระต่ายมีสีอะไรคะ
สีขาว
สีขาวค่ะ
สีชมพูด้วยค่ะ
อะไรนะคะ
สีชมพูด้วยค่ะ
สีชมพูโอ้เก่งมากค่ะเด็กๆตาแบบตาเรียนดีมากสำหรับกระต่ายรูปนี้นะคะ เป็นรูปเป็นสีขาวนะคะ สีขาวภาษาอังกฤษอ่านว่า white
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 White สีขาว
White สีขาว
เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองสำหรับกิจกรรมที่คุณครูจะให้ทำต่อไปนี้นะคะ มีกิจกรรมว่าวาดรูประบายสี ซึ่งคุณครูก็ได้ให้เด็กๆนะคะ ไปหาอุปกรณ์มาแล้วเด็กๆหามาหรือยังเอ่ย
หามาแล้วค่ะ
ต่อไปเราก็มาทวนอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ค่ะสำหรับอุปกรณ์แรกนะคะ มีกระดาษ A4 เด็กๆหามามีหรือยังเอ่ย
มีแล้วค่ะคุณครู
มีแล้วค่ะคุณครูโอเคค่ะนี่นะคะ กระดาษ A4 โอเค ต่อไปนะคะ เป็นดินสอแล้วก็สีค่ะเด็กๆมีไหมเอ่ยนี่ค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับกติกาของเรานะคะ มีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะวาดรูประบายสีเป็นผลไม้โดยให้เด็กๆนะคะวาดรูปผลไม้อะไรก็ได้โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ถ้าโอเคแล้วก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ น้องใบตองจะวาดรูปอะไรให้คุณครูดูคะ
สับปะรดค่ะ
โอเควาดให้สวยๆนะให้คุณครูดู น้องใบตองทำไมไม่วาดรูปล่ะคะ เล่นอะไรอยู่
เล่นสีค่ะ
น้องใบตองต้องมาวาดรูประบายสีให้เสร็จก่อนนะคะ ค่อยไปเล่นอย่างอื่นโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ลงมือทำเลยค่ะ ดูสิน้องแมวตั้งใจวาดมากเลย น้องแมววาดรูปอะไรคะ
เลมอนค่ะ
วาดสวยๆนะคุณครูรอดูอยู่ นี่นะคะคุณครูก็จะวาดรูปส้มนะคะ เด็กๆเสร็จกันหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะเหลือระบายสีนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ
หน่อย
ถ้าเด็กๆคนไหนเสร็จแล้วโชว์ผลงานให้คุณครูดูได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
สวยมากเลยค่ะ น้องแมวเสร็จหรือยังเอ่ย
ครูคะได้แค่นี้ค่ะ
โอเค ส่วนของคุณครูนะคะ คุณครูก็วาดรูปส้มนั่นเองค่ะ เด็กโชว์ผลงานนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแคปรูปไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค เสร็จแล้ว ถามน้องใบตองนะคะว่าทำไมถึง เลือกวาดสับปะรดคะ
เพราะว่าเมื่อเช้าหนูกินสับปะรดค่ะแม่ซื้อมาแต่ตลาดค่ะก็เลยว่าสับปะรดค่ะ
โอเค เก่งมากค่ะ แล้วน้องแมวนะคะทำไมถึงเลือกวาดรูปนี้คะ
ที่บ้านปลูกต้นเลมอนค่ะ
ก็เลยวาดผลเลมอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมาก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมวาดรูประบายสีวันนี้สนุกกันไหมคะ
เออคุณครูคะ ถ้าไม่ได้ระบายใบเหรอคะ
ว่าไงคะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ แล้วทำไมน้องแมวไม่ระบายใบล่ะคะ
ไม่มีสีเขียวค่ะ
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ก็ สำหรับกิจกรรมวันนี้เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะอาจารย์
สนุกมากเลยค่ะ
ถ้าสนุกนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูมีกิจกรรมมาให้เรียนทำอีก
ค่ะคุณครู
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สรุปกิจกรรม การจดจ่อใส่ใจ เป็นทักษะในการใส่ใจจดจ่อ ฝึกให้มีสมาธิอยู่กับกิจกรรมหรืองานที่ทำอยู่ หรืองานที่ได้รับมอบหมายตั้งแต่ต้นจนสำเร็จ โดยไม่วอกแวก รู้จักการทำงานให้สำเร็จเป็นอย่างๆไป
ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ